ศึกฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะครับจะทำการแข่งขันในเกมแรกค่ำคืนนี้ช้างศึกทีมชาติไทยของเราจะลงสนามพบกับซาอุดิอาระเบียในเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับวันนี้เราจะมาดูความพร้อมของนักเตะไทยครั้งสุดท้ายก่อนที่จะลงสนามในค่ำคืนนี้ครับ ฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก รอบสุดท้ายสาย บี ซึ่งจะประเดิมสนามแข่งขันกันนัดแรกค่ำคืนวันนี้เวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยทีมนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับเศรษฐีน้ำมันซาอุดิอาระเบียที่สนามแกนฮามัดกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ ความพร้อมของทีมชาติไทยไม่มีปัญหาในการจัดทัพโดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือทีมชาติไทยเตรียมจัดระบบ สี่ สาม สาม โดยเกมรับซึ่งเป็นจุดแข็งของทีมจะนำทัพโดยธนบูลเกษารัตน์ พีรพัฒน์โนชยา อดิศรพรหมรักและทริสตองโดขณะที่แดนกลางมีทิติพันธ์พ่วงจันทร์กับเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินนำทีมซึ่งซิโก้ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องเก็บสามแต้มให้ได้
จริงๆ minimum หนึ่งแต้มนะครับแล้วก็ maximum ต่อการสามแต้มนะเพราะเป็นเกมแรกนะครับฉะนั้นณวันนี้เนี่ยก็เหลือแต่ผลการแข่งขันพรุ่งนี้นะครับน้องๆทุกคนก็ ยี่สิบสาม คนนะค่อนข้างสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็ ทุกคนก็น่าจะรอคอยนะแฟนบอลชาวไทยก็น่าจะรอคอยอยากเห็นอยากชมนะฉะนั้นทุกคนตอนนี้สภาพจิตใจค่อนข้างดีนะครับไม่ได้มีความเครียดไม่ได้มีอะไรเลยเพราะว่าคู่ต่อสู้ก็ คิดว่าเราไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับนะจากการที่เราไป press conference วันนี้นะครับทุกคนก็ คิดว่ามองเล็งไปที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับซึ่งมองข้ามทีมไทยก็ก็อย่างที่บอกครับแล้วก็เป็นผลดีสำหรับเราเราก็ได้เล่นแบบสบายใจนะครับ
สำหรับ สิบเอ็ด คนแรกที่คาดว่าจะลงสนามของทีมชาติไทยในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูสมพรยศ แบ็คขวาทริสตองโด แบ็คซ้ายพิรพัฒน์โนชัยยา คู่เซ็นเตอร์ฮาล์ฟธนบูลเกษารัตน์กับอดิศรพรหมรัก กองกลางตัวรับชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์กองกลางตัวรุกทิติพันธ์พ่วงจันทร์กับชนาธิปสงกระสินริมเส้นฝั่งขวาประกรณ์เปรมพักริมเส้นฝั่งซ้ายพินโยอินพินิษและกองหน้าตัวเป้าเจนรบสำเภาดี ขณะที่ซาอุดิอาระเบียเป็นแชมป์ในรอบคัดเลือกกลุ่ม C โดยมีแอนดี้ครอสเตอร์เฮดโค้ชชาวฮอลแลนด์เป็นกุนซือซึ่งมีนักเตะอย่างอาเมดเอซาอัลนาทอรีดาวซันโวในรอบคัดเลือกนำทีมรวมถึงฟาฮัดอัลมูวารัตปีกตัวริมเส้นร่างเล็กที่ติดทีมชาติชุดใหญ่มาแล้วถึง ยี่สิบแปด นัด ทั้งนี้ผู้ตัดสินที่จะลงทำหน้าที่คือมูฮัมหมัดอับดุลลาฮัสซันจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยไทยจะสวมชุดสีแดงลงสนามในค่ำคืนนี้ขณะที่อีกคู่ในสายเดียวกันจะเป็นการพบกันระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีเหนือ เป้าหมายของทีมชาติไทยคือการเก็บชัยชนะนะครับเพราะหากเก็บสามคะแนนได้โอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็มีค่อนข้างสูงดังนั้นแฟนบอลชาวไทยสามารถส่งแรงใจมาเชียร์ได้ผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์วันชัยไกรสอนขจิตถ่ายภาพธรรมวัฒน์เอกฉัตรรายงานจากกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ครับ